สวัสดี นักศึกษา ระดับปวสหนึ่งนะครับ สาขาไฟฟ้าควบคุมกลุ่มที่สามสี่นะครับ ขึ้นขึ้นปวสหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นปีที่หนึ่งปวสแต่ว่าเป็นปีที่สี่นะครับใน สายวิชาชีพ นะครับ ก็ สำหรับ ไฟฟ้าควบคุมกลุ่มสามสี่นะครับ วันนี้คลิปนี้ก็จะ ผมจะ ชี้แจงนะครับเกี่ยวกับ วิชาที่จะสอน พวกเราในเทอมนี้นะครับ ก็คือวิชาเครื่องกลไฟฟ้าหนึ่ง นะครับเครื่องกลไฟฟ้าหนึ่ง ชื่อภาษาอังกฤษว่า Electrical Machine หนึ่งนะหนึ่งหรือหนึ่งนั่นแหละนะครับ Electrical Machine นะครับ วิชานี้เนี่ยนะครับก็ เป็นวิชาบังคับของสาขาไฟฟ้าควบคุมนะครับโดยตรงนะโดยตรง เครื่องกลหนึ่งเนี่ย จริงๆแล้วพวกเราก็เรียนมาในปวชครับแต่ว่าในปวชเราจะไปออกทางด้าน ปฏิบัตินะครับซ่อมแซมประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นปวสก็จะเป็นการศึกษาวิเคราะห์นะครับ ลักษณะสมบัติต่างๆนะครับโครงสร้างที่มันละเอียดมากขึ้นนะครับนะ เราไปดูคำ จุดประสงค์รายวิชากัน นะครับว่าวิชานี้เขามีจุดประสงค์ว่าอย่างไรบ้าง อ๋อลืมไปครับมีรหัสวิชาครับ รหัสใหม่นะครับ สามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ สองศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ก็ เป็นรหัส หลักสูตรปวสนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีนี้เลยครับใหม่ๆเลยนะครับ แต่เนื้อความเป็นยังไงจะเหมือนของที่ผ่านมาหรือเปล่าเราไปดูกันครับ จุดประสงค์รายวิชาครับ เพื่อให้นักศึกษานั้น รู้และเข้าใจลักษณะสมบัติของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงและก็หม้อแปลงไฟฟ้านะครับ จะเห็นว่า เครื่องกำเนิดมีกระแสตรงมอเตอร์ก็มีกระแสตรงแต่หม้อแปลงไม่มีกระแสตรงนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเราค่อยไปดูในเนื้อหารายละเอียดอีกทีหนึ่ง ข้อสองครับสามารถทดสอบและควบคุมเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงและก็หม้อแปลงนะครับ ข้อที่สามนะครับ ข้อนี้เนี่ย จุดประสงค์รายวิชาอื่นๆก็จะเหมือนกันทุกวิชานะครับมีกิจนิสัยในการทำงานร่วมกับผู้อื่นด้วยความประณีต รอบคอบและปลอดภัยนะครับ safety เลยครับนะ พวกเราเป็นช่างต้อง safety ไว้ก่อน จากจุดจุดประสงค์รายวิชาครับก็จะเป็นสมรรถนะรายวิชานะครับ มีอยู่ด้วยกัน ต่อไปนี้นะครับลองดูครับ แสดงข้อหนึ่งนะครับแสดงความรู้เกี่ยวกับโครงสร้าง และหลักการทำงานของเครื่องกลไฟฟ้ากระแสตรง นะครับโครงสร้างและหลักการทำงานนะครับ ข้อสองแสดงความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างและหลักการทำงานของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ อันที่สามควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ผมบังหรือเปล่าถ้าบังก็ ผมมี paper ให้อยู่นะครับข้อสี่ครับ ต่อหม้อแปลงไฟฟ้าครับทดสอบหาประสิทธิภาพของหม้อแปลงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรทั้ง ทั้งเครื่องกำเนิดทั้งมอเตอร์ทั้งหม้อแปลงเลยนะครับ ต่อเลยนะครับมาดูเจาะลึกรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าทั้งหมดที่พูดมาทั้งจุดประสงค์ทั้งสมรรถนะเนี่ย ใน ในวิชาเนี่ยมีอะไรบ้างมาดูคำอธิบายรายวิชาครับ คำอธิบายรายวิชาเนี่ยดูนะครับ จะไม่เป็นข้อๆนะครับจะเขียนเรียงกันไปเลยนะครับผมก็จะอธิบายไป นะครับคำอธิบายรายวิชาเนี่ย เริ่มเลยนะครับศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับลักษณะสมบัติของเครื่องกลไฟฟ้ากระแสตรงแบบต่างๆนะครับในสภาวะไม่มีโหลดและมีโหลดนะครับ อันนี้อันหนึ่งละ สองก็ step สองก็ลักษณะสมบัติของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง นะครับลักษณะสมบัติของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงที่มีแปรงถ่านและไร้แปรงถ่านนะครับ ถ้าไร้แปรงถ่านนี่ก็คงจะเป็นพวก brushless นะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นการเริ่มหมุนและทำความเร็วนะครับในพวก ดี ซี Machine ทั้งหลาย หลักการทำงานของหม้อแปลงไฟฟ้า วงจรสมมูลและ phasor diagram นะครับการทดสอบหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ประสิทธิภาพหม้อแปลงไฟฟ้า การต่อหม้อแปลงไฟฟ้าใช้งานเฟสเดียวและสามเฟสนะครับ อันนี้คือคำอธิบายรายวิชา เดี๋ยวผมผมบัง ผมบังนะครับเดี๋ยวผมผมกระเถิบตัวเองไปทางโน้นแป๊บนึง นะครับ นี่ครับผมขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้เดี๋ยวพวกเราจะได้อ่านได้ชัดเจนนะครับ นี่คือคำอธิบายรายวิชานะครับ ก็ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ แรกนะครับแรกของของของการเปิดเรียนภาคเรียนที่หนึ่ง สองห้าหกสาม นะครับก็ ต้องต้องเอ่อต้องบอกขอบขอบข่ายของรายวิชาให้พวกเราทราบก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับคลิปนี้เนี่ยนะครับก็สร้างขึ้นเพื่อ เอ่อด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะครับนะ ก็ เก็บไว้เป็นร่องรอยนะครับ เป็นร่องรอย ผมจะเก็บไว้ใน channel ของผมใน YouTube นะครับ piya bunpala นะครับ ก็ ถ้ายังไงท้ายนี้ ก็ขอให้มีความสุข ในการเรียนวิชาเครื่องกลไฟฟ้าหนึ่งนะครับ สุดท้ายก็ฝากพวกเรากด ไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ ก็ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ